สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องของพ่อใหญ่ทองคำทุกท่านทุกคนครับผม พบเจอกับยามดึกนะครับ เวลาอาหาร ดึกของพ่อใหญ่อีก หนึ่งวันนะครับผม ก็กลางคืน อากาศเย็นนะครับ อากาศไม่ร้อนแล้วก็ ทำให้มันของพ่อใหญ่นี้ออกเยอะมากนะครับ นี่รู้สึกว่าค่ำคืนนี้จะเข้าปากแล้วนะครับผม แล้วก็ตรงลึงนะครับ ตรงขาที่ห้านี้ เราซึมไม่หยุดเลยครับ ออกเยอะมากนะ นึกว่าน้ำประปาแตกเลย สวัสดีทักทายนะครับแม่ๆทุกท่านทุกคนยามค่ำคืนนะครับ ก็เสิร์ฟอาหารพ่อใหญ่ ยามค่ำคืนเหมือนเช่นทุกวันนะครับ รู้สึกว่าวันนี้อาการนี้โอ้โห ตกแรงมากเลย โอ้วันนี้รู้สึกว่าไหลเข้าปากเลยครับ <coughs> ทุกวันก็ไม่เห็นตกแรงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับค่ำคืนนี้นี้รู้สึกว่าหนัก ยามคืนด้วยนะครับ แล้วก็อากาศเย็นด้วย ก็เลยทำให้ น้ำมันนี้ออกเยอะ กว่าปกตินะครับ กว่าทุกวัน ช่วงกลางวันนี้จะไม่ค่อยออกนะครับ ช่วงกลางคืนนี้ออกเยอะมาก ส่องให้ดู โอ้โห เป็นทางเลย ว่ามันน้ำประปาแตก แล้วก็ตรง อีกที่หนึ่งก็ตรงลึง ตรงขาที่ห้านั่นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ยังมีน้ำมันซึมออกเรื่อยๆ ครับ คราบน้ำมันนี้ไหลถึงปากเลยไหลเข้าปากเลย ส่งเสบียงนะครับส่งอาหารยามค่ำคืนเหมือนเดิม ส่งอาหาร <coughs> ส่งอาหารส่งเสบียงรอบดึกแล้วก็ จุดไฟนะครับจุดไฟไล่ยุงให้ ยามค่ำคืนนะครับ <coughs> ก็ถือโอกาสส่งพ่อใหญ่เข้านอนด้วย แวะเข้ามาพูดคุยทักทายนะครับผมแม่แม่ ทักทายพูดคุยก่อนนอนนะครับผม โอ้ไหลเยอะมาก เราก็ให้อาหารให้น้ำปกตินะครับเหมือนอย่าง เหมือนอย่างเช่นอ่าเหมือนก่อน ตกมันให้ยังไงเราก็ให้อย่างนั้นนะครับให้ไปเรื่อยๆให้กิน ตลอดนะครับผมไม่ให้อดคือว่าให้หมดก็หมดไปเลยแห้งก็แห้งไปเลยนะครับ ให้รู้กันไปเลย ถ้ายังกำลังตกมันอยู่แล้วก็มา ลดอาหารเลยเดี๋ยวจะออกไม่สุดนะครับออก ไม่หมดนะครับ นี่ก็ให้หญ้าให้อาหารปกติไปเรื่อยๆ ให้กินเรื่อยๆเหมือนเหมือนก่อนตกมันนะครับผม เหมือนอย่างปกติ จุดไฟไล่ยุงด้วยนะครับ เราก็จะจุดไฟทุกวันไฟก็มาจาก สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่ทองคำพ่อใหญ่ สบายดีบอ สบายดีครับผมคุณ คุณหมาน้อยนะครับ โอ้ชื่อน่ารักมากเลย สวัสดีครับสบายดีครับแต่ว่า ช่วงนี้พ่อใหญ่อยู่ในอาการตกมันอยู่นะครับผม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แรกนะครับที่ทักทายเข้ามา พูดคุยถามข่าวรอบดึกนะครับผม แล้วก็ให้อาหารแบบนี้ทุกวันทุกคืนนะครับผม ช่วงก่อนนอนก็จะเวลาประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ จุดไฟให้นะครับจุดไฟไล่ยุงไฟก็มาจาก เศษอาหารที่เก็บกวาดออกจากหลักพ่อใหญ่นี่แหละครับไปแยกกองไว้แล้วก็ พอแห้งเราก็จะได้จุดนะครับ เป็นไฟไล่ยุงให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ทักทายถามข่าวเข้ามานะครับผมคุณ คุณหมาน้อยนะครับ ก็ บางทีก็ไม่ทราบชื่อจริงครับก็เอาตามชื่อที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ตกหนักมากครับตอนนี้ ตามที่ดูอาการของพ่อใหญ่นี้ช่วงกลางวันไม่ไม่ตกครับ ไม่ไหลครับไม่ค่อยไหลแต่ว่าตกดึกมานี่มาโยนหญ้าทีไรนี่ โอ้น้ำมันนี้ เหมือนประปาแตกเลยนะครับ แม่ท่านไหนที่ยังไม่นอนก็เข้ามาพูดคุยได้นะครับผม <coughs> คอมเมนต์ทักทายได้นะครับ ยินฟังอะไรเนี่ย เป็นยังไง อ้วนนะครับพ่อใหญ่นี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ผมก็ กำลังหาอ้อยนะครับมาให้พ่อใหญ่กินเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรนะครับให้หวานๆแล้วก็ ขับน้ำมันออกมาเยอะๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้อ้อยนี่หายากมากนะครับ ตามหมู่บ้านก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับเขาก็ส่วนมากก็จะปลูกไว้กินนะครับ บ้านหนึ่งก็ สี่ห้าลำหรือว่าเป็นกอหนึ่งครับเขาก็ไม่ให้นะครับหรือว่าเขาก็ไม่ขายนะครับ เขาก็บอกว่าเขาปลูกไว้กินนะครับ ผมจะไปหามาเพื่อที่จะ ให้พ่อใหญ่กินหวานๆแล้วก็จะให้น้ำมันออกเร็วๆครับ แล้วก็จะได้ให้น้ำมันแห้งเร็วๆนะครับ ไม่มีอ้อยเลยนะครับผม อ้อยนี่หายากมากนะช่วงนี้ ช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับ สบายดีนะครับผมพ่อใหญ่สบายดีก็ยังอยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนตอนแรกก็ วางแผนไว้ว่าถ้าไม่ตกมันเราก็จะไปทัวร์กันไปออกทัวร์ ตอนนั้นก็ไปเลี้ยงป่าอยู่นะครับ พอเข้าไปเอาว่าจะเอากลับมาบ้านก็ ตกมันตั้งแต่วันนั้นมาเลยนะครับผม จากวันนั้นถึงวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เจ็ดที่แปดได้แล้วนะครับ อันนี้คือคร่าวๆครับ ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเจ็ดแปดวันได้แล้วแหละนะครับเอามาจากป่านี้ ก็ตกมันมาจากที่ป่าเลยนะครับผมก็พามา ไว้บ้านแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ตอนแรกก็คุยกันกับทีมงานมีโครงการว่าเราจะไปทัวร์ ในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ไปมาแล้ว ดูแล้วก็น่าจะไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ยังตกมันอยู่นะพ่อใหญ่ ยังเคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับพอเคลื่อนย้ายไปแล้ว เกิดอะไรผิดพลาดมันจะ เป็นอันตรายนะครับเกิดอันตรายได้แล้วก็ ป้องกันและเซฟไว้ก่อน เดี๋ยวก็ต้องรอให้พ่อใหญ่หายดีนู่นแหละครับเราค่อยจะค่อยว่ากันอีกที เมนูอาหารก็ ของพ่อใหญ่รอบดึกนี้ก็เป็น สับปะรดเหมือนเดิมนะครับควานแจ็คว่าจะ ไปตัดต้นกล้วยไม่ต้นกล้วยก็ต้นโพในวันพรุ่งนี้เพราะว่า รถไถที่ ที่ญาติพี่น้องของควานแจ็คยืมไป เอาไปหว่านข้าวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีค่ะควานแจ็คไม่เจอพ่อใหญ่นานนานเลยครับผมสวัสดี แม่ต้อยครับไม่เจอแม่ต้อยนานเหมือนกันนะครับ ก็คิดถึงแม่แม่ทุกท่านนะครับผมที่ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยคิดถึงครับคิดถึงทุกคน พ่อใหญ่ตกมันเลยครับครับผมตกมันครับแม่ต้อยครับ ยังตกมันอยู่นะครับตกมันวันนี้ก็ ไม่วันที่เจ็ดก็วันที่แปดได้แล้ว ตกหลายครั้งแล้วนะครับปีนี้แต่ว่าตกไม่นานนะครับผม รอบแรกก็ตก อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็แห้งไป รอบที่สองก็ อาทิตย์หนึ่งเหมือนกันนะครับรอบที่สาม ก็แห้งไปอีกครับอาทิตย์สองอาทิตย์ นี่รอบที่สี่แล้วนะครับตกไม่ ตกไม่สุดนะครับออกไม่ออกไม่สุด ดีใจค่ะยังจำกันได้จำได้ครับผม <laughs> จำได้ครับจำได้เกือบทุกท่านเลยนะครับแต่ว่า ไม่ได้เจอกันนานก็บางคนบางท่านก็อาจจะจำชื่อไม่ได้นะครับแม่ๆเพราะว่า นานนะครับนานไม่ได้เจอกันเนาะ ว่าท่านไหนที่จำชื่อได้ก็ ก็ยังยังจำได้อยู่นะครับผม คิดถึงทุกท่านครับคิดถึงทุกคนที่เคยเข้ามา ร่วมพูดคุยในไลฟ์หรือว่า แม่แม่ทุกท่านที่เคยเข้ามาอุดหนุนมาร่วม ป้อนกับให้กับพ่อใหญ่ของแจ็คก็จำได้เกือบทุกคนเลยนะครับ แต่ว่า นานมากแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะครับ นานค่ะใช่ครับใช่มาต่อยนานมากครับนานมากตั้งแต่ ควานแจ็คอยู่ อยู่ป่าอยู่ป่าช่วงนั้นก็ช่วงช่วงเดือนเมษานะครับก็ น่าจะเป็นปีได้แล้วแหละนะครับที่แม่ต้อยก็เพิ่งเข้ามา พูดคุยกันอีกครั้งนะครับผมควานแจ็คก็ไม่ได้เจอนานเลยนะครับ สบายดีนะคะสบายดีครับผมสบายดีแต่ว่า ไม่ค่อยมีคุณทรัพย์นะครับแม่แม่ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ไปไหนนะครับ สบายดีทั้งคนและช้างนะครับผม ความไปอยู่การกินอาหารก็สมบูรณ์นะครับ แต่มันที่ขาดไปก็คือ ปัจจัยนะครับปัจจัยที่มันไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนนะครับ คิดถึงทุกท่านทุกคนนะครับผมแม่แม่ครับ วันนี้ควานแจ็คก็ทานข้าวแล้วแม่แม่ทานข้าวกันหรือยังเนาะครับ นี่ก็สองทุ่มสี่สิบสี่นาทีแล้วเป็นเวลา ปกติที่ควานแจ็คต้องมาโยนหญ้าโยนอาหารรอบดึกให้พ่อใหญ่นะครับ คือมาทุกคืนนะครับทุกคืนเลย มาให้อาหารทุกคืน แม่ๆท่านไหนที่รับดูรับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ทานข้าวหรือยังได้อะไรทานข้าวก็เข้ามาพูดมาคุยกัน ก่อนนอนนะครับ แม่ต้อยว่าไม่เห็นไลฟ์นานแล้วค่ะครับผมนานเหมือนกันควานแจ็คก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วครับ นานเลยนะครับล่าสุดที่ไลฟ์ก็ยังจำวันไม่ได้เลยว่าไปไลฟ์ที่ไหนนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะครับ แล้วก็บางครั้งบางทีไลฟ์แล้วก็ วันเววันและเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงกันกับแม่ๆนะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับก่อนจะก็เงียบหายไปนานนะครับก็เพิ่งกลับมาไลฟ์ บางครั้งบางทีเวลาก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับ สบายดีครับสบายดีแม่ต้อยสบายดีไหมครับผม ขอรักและคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ เที่ยวนี้รู้สึกว่าจะเอาจริงนะพ่อใหญ่ การตกมัน เพราะว่าตกไม่จริงมาหลายวันแล้วโอ้หลายรอบแล้วนะครับ ตกเล่นๆตกกับปิดกับปอยนี่มาน่าจะสามสี่รอบแล้วแต่เที่ยวนี้รู้สึกว่า คิดว่าน่าจะเอาจริง ตกก็ดีครับให้สุดๆแห้งไปครับจะได้ ไม่คาราคาซังในการ ไปทัวร์หรือว่าในการแห่การแห่งานนะครับจะได้ไม่ ไม่หวาดระแวงนะครับไม่กลัวกัน บางครั้งบางทีตกมันไม่สุดหรือว่าตก อั้นๆตกอั้นๆออกๆตกหยุดๆแบบนี้เราก็ ควานแจ็คเองก็กลัวนะครับไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะครับ กลัวเหมือนกันกลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อควานแจ็คเองแล้วก็ เป็นอันตรายต่อผู้คนรอบข้าง บางทีก็กลัวจะเป็นอันตรายต่อ ช้างช้างร่วมงานด้วยกัน นี่ก็แอบอยู่ทุกช่องค่ะโผล่เป็นบางช่องค่ะ <laughs> ครับผมยินดีต้อนรับเสมอเลยนะครับแม่ต้อยเข้ามาตอนไหนก็เข้ามาทักทายพูดคุยได้เลยครับควานแจ็คก็ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมนะครับผม คิดถึงทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมนะครับแม่ๆ เข้ามาทักทายได้เลยนะครับ เห็นไรตอนไหนก็เข้ามาพูดมาคุยได้นะครับผม ตกเป็นน้ำประปาแตกเลยครับวันนี้ พ่อใหญ่ แม่ต้อยว่าคงอีกหลายเดือนนะพ่อใหญ่ตกมัน ก็กำหนดไม่ได้นะครับคุณแม่ แต่ขวัญแจ็คว่าน่าจะน่าจะมีเดือนขึ้นนะครับเดือนขึ้นเนี่ย ก็ยังกำหนดไม่ได้ว่าจะตกนานแค่ไหนนะครับ แต่แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ มัด ไว้ก่อนนะครับ หยุดการ เคลื่อนตัวนะหยุดหยุดออกนอกบริเวณหรือว่าหยุดออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ ให้อยู่ในพื้นที่จำกัดไปก่อน จำกัดพื้นที่ให้พ่อใหญ่ก่อนนะครับ หายตกมันเราค่อยมา เขาเรียกอะไรนะครับ ใช้ชีวิตปกตินะครับ ตอนนี้ก็ยัง กากล้าโกโกกันอยู่นะครับผม ตกก็ดีเหมือนกันแหละครับ ผมจะได้แห้งๆไปนะครับ จะได้ ไม่หวาดระแวง ไม่คาราคาซัง ทักทายพูดคุยได้เลยนะครับพี่ต้อยเข้ามาตอนไหนก็ แวบเข้ามาพูดคุยได้เลยนะ ดูจาก ตรงรูน้ำมันออกคราบดำๆนั้นเป็นคือ คือคราบน้ำมันนะครับ อาบแก้มเลย จะไหลเข้าปากแล้ว ส่งอาหารรอบดึก ก่อไฟรอบดึกให้นะครับ พอได้ไล่ยุง ในช่วงกลางคืนนี้อากาศดีนะครับ ที่ทุ่งนาพ่อใหญ่นี้บรรยากาศดีมากเพราะว่า ลมนะครับลมพัดผ่านเพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งนะครับ อากาศโล่งแล้วก็พื้นที่โล่งก็ทำให้เย็นสบาย กินพ่อใหญ่กิน ไปเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ก็กินช้าๆนะครับไม่รีบ กินช้าๆตามอายุนะครับ กินไปเรื่อยๆ พูดถึงช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงที่กำลังเริ่มหว่านข้าว ยุงนี้จะเยอะอีกทีช่วงที่ข้าวเหลืองแล้วก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวนั้น ช่วงนั้นยุงจะเยอะมากนะครับ ต้องก่อไฟตลอดทั้งคืน ไม่งั้นก็ จุดยากันยุงไว้รอบๆเลยนะครับ กับช้างนะครับ ว่าช่วงนั้นเริ่มมีน้ำมีอะไรใน ในข้าวทีนี้ รถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวออกยุงก็ไม่มีที่อยู่ครับ ก็มันก็จะแตกตื่นออกมา หาที่กินนะครับ หาที่อยู่ก็จะมาหากับ ช้างแล้วก็ เป็นวัวเป็นควายที่อยู่ตามทุ่งนานี้เลยครับ ต้องระมัดระวังให้ดีเลย เพราะว่าเยอะมากๆนะครับช่วงนั้น ต้องจุดยากันยุงแล้วก็ ก่อไฟตลอดทั้งคืนเลยนะครับ เราส่งอาหารเสร็จแล้วควานแจ็คก็จะเข้าไปอาบน้ำพักผ่อนนะครับ ดึกแล้วขอตัวก่อนนะควานแจ็ค ไว้แวะมาใหม่ ขอค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งพ่อใหญ่และควานแจ็คนะคะครับแม่ต้อยครับขอบคุณที่ เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับผมขอขอบคุณที่รักและคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ เช่นกันนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ต้อย ครับสวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม ว่างๆไม่ได้ไปไหนเห็นไลฟ์ขึ้นก็เข้ามาพูดคุยได้นะครับ ขอบคุณครับ ไปเรื่อยๆพ่อใหญ่บ๊ายบายครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ โอ้พ่อใหญ่เอ้ยฝ่าตกฝ่าเศร้าเด้อฝ่าได้ไป หาเที่ยวกินข้าวเหนียว ฝ่าได้ไปหาเที่ยวไปหากินข้าวเหนียว อยู่แต่บ้านบ่ได้ไปไสเด้ บางทีเราอยู่แต่บ้านนะครับ ก็กว่าจะค่ำกว่าจะมืดนะครับผม ไม่เหมือนตอนที่เราไปทัวร์ไปทัวร์เราก็ยังได้เข้าหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ได้เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ได้ชมบรรยากาศไปเรื่อย ได้เรียนรู้นะครับ ได้เห็นวิถี ต่างจังหวัดวิถีต่างที่เรา ต่างบ้านเราไปนะครับ ก็ยังมันก็ยังค่ำเร็วอยู่นะครับแป๊บเดียวก็ค่ำนะครับ นี่เราไม่ได้ไปไหนเลยทั้งวันนี้ โอ้กว่าจะค่ำกว่าจะมืดนะครับ ผมแม่แม่ ต่างจากที่เราไปทัวร์นะครับ เราไปทัวร์มันแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวค่ำ นอนแป๊บเดียวก็เช้าแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีอากาศดีนะครับนอนกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเราไปช่วงหน้าฝนนี้เราก็ต้อง ต้องอาศัยพักวัดนะครับ เพราะว่า ฝนอาจจะตกบ่อยนะครับ ถ้าไปนอนกลางทุ่งนานี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขา กำลังหว่านข้าวน่าจะไม่มีที่ลงนะครับ กลางทุ่งนา แล้วก็ ลงไปนี่ก็จะไปติดเอานะครับรถ ส่วนมากก็จะพักในวัดนะครับ ช่วงหน้าฝน ถ้าหน้าหนาวก็พักกลางทุ่งนาได้นะครับ พักกลาง ที่โล่งๆกว้างๆได้นะครับ เพราะว่าไม่มีฝนนะครับ รถก็จอดง่าย ไปพ่อใหญ่กินหญ้าพักผ่อนนะเดี๋ยว ผมก็คอนเช็คก็จะขออนุญาตนะครับ ลงไลฟ์แล้วก็เข้าไป อาบน้ำพักผ่อนก็ค่ำคืนนี้ก็ถือว่า เสร็จภารกิจนะครับ ในการโยนหญ้าโยนอาหาร แล้วก็จุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณแม่ที่ยังไม่ลืมกันนะครับ ขอบคุณที่รัก และเอ็นดูพ่อใหญ่แบบนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ ผม ก็ไว้เจอกันใหม่ไหลหน้านะครับแม่แม่ ขอให้แม่ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ผมขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำรวยนะครับร่ำรวยอยู่แล้วก็ ให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ให้ได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่บนช้างนะครับ ผมให้ กลับคืนไปเป็นแสนเป็นล้านเท่าเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ ผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ